ก็สวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับ อยู่กับผมนายเฮดอีกแล้วนะครับ นี่ก็เวลาตีสอง จะตีสามแล้วล่ะ เราก็มาเล่นเกม ARMA สามกันนะฮะ ในโหมดอะไรสักอย่างหนึ่ง Annex นะฮะ
Contact คนครับ contact คนครับ
ของเซิร์ฟคนเอ่อของเซิร์ฟคนไทยเนี่ยนะครับ
ข้างหน้า มีรถด้วยครับ มียานพาหนะด้วยครับ ประมาณสามสามร้อยเมตร มีคนกับยานพาหนะ
น่า เขาบอกว่ามีรถกับยานพาหนะนะครับเอ้ย
เอ็มห้า
กับ
ครับ รถเอ็ม
คน
ห้า ครับ ใครมีปืนยิงรถถังบ้างครับ
เอ ที เอ ที
ก็เห็นมีคนเดียวนะครับ
เอ ที วางระเบิด
ชิบหายวางระเบิด โอ้ นะครับ ก็นี่ก็เป็นเซิร์ฟของคนไทยนะฮะ เป็น เป็นโหมดแบบว่า อ่า เขาเรียกว่าอะไรนะ ร่วมมือกัน โจมตีฐานของฝั่งศัตรูครับ
ทีได้ปะ
ศัตรูของเราก็คือ เอ ไอ นะฮะ เราก็คือเป็นผู้เล่นมาช่วยร่วมมือกันมาทำลาย เอ ไอ เดี๋ยวยึดฐานตรงนี้ฮะ เดี๋ยวสีแดงๆตรงนี้ นะฮะ โอเค ดูกันต่อเลยฮะ อันนี้ก็เป็นทีมอะไรไม่รู้เหมือนกันนะ มาด้วยกันก็เลยกลายเป็นทีมเดียวกันเลย ส่วนผมเป็นหน่วยเขาเรียกว่าอะไรอะ เมดิก หรือว่าแพทย์สนามนั่นเองนะ
รอมันขับตำรวจทีก็ได้ครับ มันยังไม่เห็นหรอกตอนนี้
โอเค เรามาเล่นกันเลย อาจจะเงียบบ้าง พูดบ้าง ก็อย่าว่ากันนะ มันดึกแล้วล่ะเสียงดังไม่ได้
เอาไปทางด้านโน้น มีพลาสติกวะ
นะ เงียบนี่ก็ดีอย่างนะครับ ผมจะได้แบบอิน อินในการเล่นเกมเกมนี้มากครับ
โอเคครับ
เพราะว่าต้องใช้สมาธิในการเล่นจริงๆ มาชมเลยครับผม
ระเบิดแล้ว
เห็นข้างในไหมครับ
อืม ถังระเบิดไปแล้วนะฮะ เฮ้ย จี พี เอส ผมหายนี่หว่า แย่เลย ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ผมไป drop ไว้ไหนวะ ส่วนตอนนี้เวลาในเกมก็ตีห้านะฮะ ใกล้จะเช้าแล้ว อืม ตอนนี้นะผมเล่นยากก็คือว่า จี พี เอส ผมไม่มีครับ คือไม่สามารถเปิดมินิแมปฝั่งขวาได้เลย จะทำให้ในการมองเห็นนั้นลดลงไปสิบเปอร์เซ็นต์
บอทมันไม่เกิดหรือเปล่า
โอเค เช็คบ้านก่อนว่ามีใครอยู่ไหม อ่า นะฮะ
ขึ้นไปยอดเขา จะมองเห็น
เหมือนว่าจะ พวกเราเจอคนแล้วนะครับ
ไปทั่วเลย
แถวๆยอดเขาอะไรสักอย่างหนึ่ง นะ เวลาจริงๆก็ตีสามแล้วนะครับตอนนี้ ดึกพอสมควร ตอนนี้กลุ่มผมเข้ามาลึกที่สุดแล้วครับในในแมป ตอนนี้ก็เป็นอยู่ฐานกัน ไม่รู้ว่าทำอะไรแล้วอีกกลุ่มหนึ่งอยู่ตรงนี้นะฮะ สงสัยกำลังมาถึง
เดี๋ยวไปบ้านหลังนี้ก่อนก็ได้
ส่วนปืนที่ผมใช้นั่นปืนอ่าอะไรนะ แอล เอ็ม จี ครับผม แอล เอ็ม จี ปืนกลหนัก ฮะเป็นหมอแต่ใช้ปืนกลหนักนะฮะสุดยอดไหมล่ะ
มันนี่ตายคนแรกเลยเนี่ย
ค่อยๆเคลื่อนที่เข้าไป เอ ไอ จะบอกให้ว่า เอ ไอ โหดมาก ก็คือ แค่แค่เห็นเราก็ยิงกดเราแบบแทบตายนะครับ เอ ไอ เกมนี้ คอนแทคข้างหน้าหนึ่งตัว อ๋อพวกเรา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 
มีรถด้วยครับ
ได้ยินเสียงรถครับ
มีรถด้วยครับ
รถมาแล้วครับตอนนี้รถมา เมื่อกี้เราต้องคุยกันเป็นทีมนะ
รถมาครับหมอบครับ หมอบครับ หมอบกันครับ
รถมานะฮะ
เอทียิงได้ปะ ระเบิดปะ
ใครมี อาร์ พี จี ยิงได้ไหม
อาร์ พี จี ไม่มีเลยนะฮะตอนนี้พวกเรามีแต่ยามาก้านะนะเห็นไหมยามายามาก้า
เขายิงระเบิดปะเอทีอ่ะ
ผมมีซีโฟ
มีแต่ยาม
ไอ้สัตว์
เกิน
โอ้โหมืดมืดมืดไปไกลเลยนะ
เฮ้ย เฮ้ย
อย่างมืดอ่ะ โอ้ยิงมืดนะนี่ต้องอย่างนี้จะจอ เมื่อกี้ยิงข้ามรถไปเลยนะครับ
ลองเนี่ย
เอ้ยกระสุนโค้งเว้ย
ทำไมไม่ผ่านสักทีอ่ะ
ไปครับ
เอา ไม่ใช่หัวเจาะเกาะด้วยเรื่องเรื่อง เลยยิงไม่เข้าไง ไม่ใช่หัวเอทีอ่ะ
เอ้ย โดน โดน โดน
โดนแล้วโดนแล้วโดนแล้ว
cover cover ครับ
ลงลงระเบิดยังลงรถยัง
ยิงกาดไปก่อนครับ
โดนยิงแล้ว
โดนครับตอนนี้พวกเราโดนยิงนะฮะเห็นไหมเรายังไม่เห็นตัว เอ ไอ เลยว่ายิงเรามาจากไหน ซึ่งมันโหดมาก มีเพื่อนตายครับผม มีเพื่อนตายครับ หาตัวไม่เจอเลย หาตัวไม่เจอเลย
ข้ามหนึ่งครับเขาหนึ่งครับ ครับยังไม่
ไม่เจอครับ ไม่เห็นครับ ไม่เห็นเลย
มีเพื่อนเจ็บนะครับ รักษาพยาบาลเพื่อนนะฮะ เราเป็น คนสำคัญของทีม
เหี้ยเลย
เพื่อนตายเราต้องปฐมพยาบาล ทุกอย่าง เหมือนจริงมากครับเกมนี้เหมือนจริงมากครับ เกมนี้เป็นเอ่อตัวเต็มนะครับ ออกมาเมื่อปี สองพันสิบสาม เนาะ ก็เพิ่งได้ลองมาเล่นดู ก็ติดยาวเลยฮะ ตอนนี้ก็เริ่มมูฟกันแล้วฮะ เพราะว่าศัตรูของเรารู้ตำแหน่งของเราแล้ว อยู่ที่เดิมไม่ได้ครับ รักษาเพื่อนครับ เหมือนว่าจะไม่เจอศัตรูเลยนะครับเนี่ยตอนนี้ ถ้ามันก็จุดที่เราต้องไปนะฮะ เพื่อไปยึด ที่มั่นของศัตรู นะฮะ โดนแล้วครับ โดนแล้ว ต้องยิงกาเข้าไปก่อนครับ ระเบิดไปแล้ว ระเบิดไปแล้ว ยิงกาเข้าไปก่อนเลยครับจังหวะนี้
ปัง
รถ รถที่ถนนด้านหลังครับ
โอ้ยโดนล้อมโดนล้อม
สงสัยผมต้องตายแน่ๆเลยเนี่ย โดนล้อมแล้ว ตายดิ ตายดิ ตาย ดาวดาวดาว นี่ดาวก็คือศัตรูตกแล้วนะครับ ศัตรูโดนฆ่าอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ เขาจะเรียกว่าดาว ต่อไปผมจะคันเข้าไปหาศัตรูนะฮะ อืม มองไม่เห็นเลยครับ อยู่ไหนเอ่ยโอเค
พี่เดียว เดินทาง
ผมมองเห็นตำแหน่งศัตรูแล้วครับ ตอนนี้ผมโดนยิงครับผม พวกเราก็ระเบิดรถถังไปครับ รถถังนั้นคือเป็นรถถังเขาเรียกว่าอะไรนะ เอ่อ รถถังต่อต้านเสียยางอากาศนะครับ อ่า ไม่รู้ว่าตายหรือเปล่าต้องยิงอัดเข้าไปก่อนนะ น่าจะตายแล้วนะครับ อย่างนี้ โอ้โห เพื่อนเราตายเพียบเลยครับ มามาเพื่อนออกมาครับ คุ้มกันด้วย คุ้มกันด้วย โอ้ย นอนเลย แม่ แถวนี้แล้วก็ไม่มีไม่มีหมอแล้วล่ะครับ อ๋อ มีอยู่ครับ มีอยู่ มีเพื่อนเราอีกคนนึง เป็นหมอนะฮะ โอเค เราจะรอเขานะครับ ว่า <laughs> เขาจะมา ช่วยเราหรือเปล่า ภาวนาว่าอย่าให้เขาตายนะฮะ โอ้โห เรียบร้อยครับ จบ กันเสียที ก็มาเกิดใหม่ตรงนี้นะฮะ มาแล้วครับ เรามาต่อแล้วนะฮะ อ๋อจะไปไหนอะดิขึ้นไปไหนอะ ลงมาก่อนดิ เฮ้ย ลงมาก่อน ไปด้วย โอเค เราก็มีฮอแล้วนะครับ ลุยกันต่อเลย โอเค เราขึ้นมาในฮอเรียบร้อย รอเพื่อนขึ้นมาแล้วก็ ลุยกันต่อ โอเค ครบ ไปได้ โอเค โอเค เราก็ลงมา ถึงสนามรบแล้ว ด้วยเฮลิคอปเตอร์ลำเมื่อกี้ โง่ๆหนึ่งคนในการขับนานมาก โอเค เราดูกันต่อเลย นี่ก็ตอนประมาณเวลาหกโมง กว่าแล้วนะฮะ ก็ จะเจ็ดโมงแล้วล่ะ ทำไมส่งตรงนี้วะเนี่ย อยู่ไกลอยู่เลยอะ่ะ เพื่อคนดูว่า จะอัดจนยึดฐานได้เลยแล้วกัน ถ้าทำได้นะฮะ นั่นนั่นเสียงปืนจากไหนอะ กลางวันเราเล่นง่ายหน่อยครับ กด C นะครับ เพื่อเป็นการเปิดขาทราย
อืมใคร หมดแล้ววะ
อ่า มีการแหลกนิดนึงนะฮะ ซูมเข้าไปในบ้าน ก็ยังว่าครับ เล่นออนไลน์ก็เป็นอย่างนี้เป็นธรรมดาครับผม เป็นเรื่องธรรมดาครับ เดี๋ยวว่างๆผมจะแคส
อะไรเอาขาตั้งปืนกี่อันมีมีสักอันปะ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะฮะ อะไรนะครับผม
ขาตั้งปืนอ่ะ
โอ้ยไม่มีแล้ว ผมมีพกมาอันเดียวเอง เขาถามถึง อ่า ขาซ้ายผมนะครับ ว่ามีอีกไหม ผมก็ไม่มีแล้วฮะ ถ้าปะทะปุ๊บกาดยิงนี่สบายเลยฮะ โอ้ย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 อะไรเนี่ย ต้องช่วยเพื่อนครับ ต้องช่วยเพื่อน
ขอบครับผมครับ
โอเคเนี่ยมีความขอบคุณผมด้วยนะฮะ โอ้ผมโดนยิงแล้วผมโดนยิงแล้ว โอ้ตายเลย โดนยิงโดนอะไรยิงวะ อ๋อใส่โดนไฟลวกนะฮะ ไอ้โดนไฟลวกนะฮะ โหต้องสองร้อย กว่าเมตรนะฮะ นี่นี่ครับ เพื่อนเขาลากลากผมออกมาจากไฟนะฮะ ลากไปหาหมอนั่นแหละครับเขาเรียก นี่นะฮะ เพื่อนแท้นะฮะ ในสนามรบ ผมตายนะฮะ เขาแบกผม ผมเขาจะแบกผมไปหาหมอนะฮะ ตอนนี้นะฮะ ดูนะครับ สุดยอดมากครับ วันนี้ เหมือนว่าผมได้ช่วยเขาไว้ก่อนหน้านี้นะครับ อ๋อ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 จอสั่น จอสั่น เฮ้ย อย่าเพิ่งตายกันดิ
ทีครับหมอ
แบกผมมาให้หมอนะฮะ แล้วเขาจะกลับไปยิงคุ้มกันให้นะฮะ นี่ ถ้าเกิดหมอช่วยเราเราก็ต้องขอบคุณเขานะครับ เตือนแล้วครับผม ขอบคุณมากครับหมอ ขอบคุณมากครับ โอเค แล้วก็กลับมาลุยกันต่ออีกครั้งหนึ่งนะฮะ วิ่งครับวิ่งยาวเลยครับอย่างนี้
ยิงเดี๋ยวเดี๋ยวอยู่หน้ายิงเลย ตายแม่งตุ้ยสัตว์ ตรงนี้อีกตรงนี้
อื้อหือเมื่อกี้ฮะศัตรูอยู่ข้างหน้าเราเลยนะฮะ เราต้องรักษาพยาบาลให้เพื่อนก่อนนะเพราะเราเป็นหมอนะเราจะรักษาพยาบาลได้ดีกว่า เขารักษาเองนะครับ มั้งนะ
ผมครับผมครับ โอเค
อืมกระตุกนะฮะแหลกมาก frame rate ตกเออเออ frame rate frame rate frame rate เราใกล้ถึงจุดแล้วนะฮะจุด take down นะฮะ โอเคแล้วก็มา เจอพวกมันนะฮะ ผมจะขึ้นไปชั้นสองนะครับ มุมสูงน่าจะดีกว่า แต่ก็ไม่เสมอไปนะครับมุมสูง จะถูกสอยได้ไงอ๋อ frame rate frame rate ผมอยากถอดเก็บเสียงมากเลยถอดได้ไหมในใส่กระเป๋าได้ครับ โอเค เสียงปืนจะเปลี่ยนไปเยอะเลยครับ อืมลงแค่นี้เจ็บนะฮะ
อืม
เหมือนศัตรูอยู่แถวๆนี้นะครับเยอะครับ นี่ครับผมเสียงปืนจะเปลี่ยนไปมากเลยครับ อ่าเจอแล้วครับเจอแล้ว
ต้องโชว์สัญญานุภาพหน่อย
รักษาพยาบาลให้เพื่อนครับ แล้วก็ไปช่วยคนต่อครับผม
ผมครับตายบ่อยเหลือเกินช่วงนี้
เสียงปืนจะเปลี่ยนไปเยอะมากเลยนะ สังเกตดูนะ เช็คตามบ้านด้วยนะครับ อย่าลืม เวลาเล่นกับบอท แล้วบอทจะชอบไป อยู่ในบ้าน แล้วหลอนยิงเรา ง่ายๆนะฮะ อืมเหมือนว่าจะเพื่อนเราจะเห็นศัตรูนะครับ เราลองเข้าไปหาดูแถวนี้ดูก่อนว่าเผื่อจะมีสักตัว อยู่แถวนี้ มีคนเจ็บนะครับ มีคนตายนะครับ นี่คือการแบกนะครับ แครี่คือแบกนะครับ แบกไปที่ปลอดภัยนะครับ แถวนี้ไม่มีเพื่อนเราคุ้มกันอยู่ เราจะไม่เสี่ยงนะครับ เพราะเราอาจจะตายคู่ไปด้วยก็ได้นะครับ มีตรงนี้ ตรงนี้ได้อยู่ครับ แล้วก็รักษาพยาบาลเขาครับ ถ้ารักษาพยาบาลนี่เท่มาก นั่งคล่อมบนตัว โอเค แค่นี้เขาก็ตื่นนะครับ
ขอบคุณครับ
เขาก็เป็นหมอแล้วนะครับเนี่ย คนเมื่อกี้ เป็นหมอครับ สนุกนี่ครับ เล่นรักษาพยาบาลให้เพื่อนครับ เดี๋ยวผมจะ โอเคครับ เคลียร์เรียบร้อยครับผม แค่นี้ครับคือการเคลียร์จุดครับ จุดแดงๆจะหายไปได้ไหมวงกลมที่เราอยู่ตรงนี้ แล้วก็จะไปโผล่ที่ใหม่ครับ ที่ไหนสักที่หนึ่งในแมปนะฮะ เราจะไม่รู้ว่าที่ไหนนะฮะ โอเค มีศัตรูโจมตีเรานะฮะ ผมมาทับ ทับป้อมนะฮะ ถึงจุดหายแต่นี่ไงจุดหมายขึ้นมาแล้วครับ แถวๆเราเลย เอออยู่ไกลพอสมควรนะฮะ ตรงนี้ครับ เดี๋ยวต้องรอฮอมารับอีก เออ รอฮอมา รอฮอมารับอีกนะครับ เฮ้ย เดี๋ยวนี้พูดผิดนะครับ ลิ้น ลิ้นพันกัน ดึกละ ง่วง เดี๋ยวยาวไปกับผมนะฮะ เดี๋ยวลองเล่นให้ดูก่อน แล้วเดี๋ยว เอ่อ แบบ ออทิส อ่า ออทิสไลท์นี่ผมจะลองรอน้องๆแบบพี่ๆผมมาก่อนนะกันนะ เดี๋ยวจะเล่นให้ดูนะ ก็ลองเล่นดูบ้างแล้วล่ะ อาทิตย์ไลท์อ่ะ มันรู้สึกว่า เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันไม่มีพวกเล่นเยอะ ก็เลยทำอะไรมากไม่ได้ นะครับ ตอนนี้เราก็นั่ง รอฮอมารับครับ ไม่รู้ว่าจะมาเมื่อไหร่ นี่ไงมาแล้วหนึ่งคันนะฮะ เราจะมานั่งพูดคุยกัน นะ สำหรับ เอ่อ โหมดนี้ถามว่ามีสิบคะแนนเนี่ยผมให้เท่าไหร่ แล้วแต่คนชอบนะ แล้วแต่คนชอบเลย แต่ผมชอบ ส่วนตัวนะผมชอบมากครับ ผมให้ เก้าเต็มสิบครับผม ว่าสามารถฝึกยิงปืน ฝึกเรียนรู้ระบบเกมพื้นฐานได้ดีครับ นี่ นี่อะไรทำอะไรกันเนี่ย นี่ประทับปืนยิง นี่เอาเก็บเสียงออกแล้วนะฮะ Silencer ถ้าเกิดไม่เอาออกจะเสียงจะกลายเป็น อ่า อย่างนี้ฮะ ใครรักษาพยาบาลมากดให้เขาหน่อย นะ เสียงจะแบบป่องแปงมาก ข้อดีก็คือ เอ่อ นี่คือการคว้างระเบิดควันนะฮะ ฮอมาแล้วนะฮะ มาแล้วนะฮะ โอ้โห ลงแบบ ยั่งโหด ควันระเบิดหนึ่งที โอเคครับผม วันนี้ก็ ผมอยากจะจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะฮะ ไว้โอกาสหน้าเราจะมาเล่นกันใหม่เนาะ สำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
You said I couldn't hold you down.